สาม ตัวด้วยกันนะครับ ความละเอียดเท่ากันทั้งหมด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าจะมีเลนส์ตรงกลางเท่านั้นที่เป็นแบบขนาดเซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วนะครับ พร้อมระบบ โอ ไอ เอส แล้วก็ พี ดี เอ เอฟ ด้วย จุดโฟกัสของมันทำได้อยู่ที่ สามร้อยสิบห้า จุดนะครับ แล้วก็จะมี telephoto มาให้นะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับ เป็นแบบ Optical Zoom ด้วย แล้วก็มี โอ ไอ เอส มาให้พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องศา เป็น Dual Pixel ด้วยนะครับ แล้วก็ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็น ที โอ เอฟ นะครับ ทรี ดี ซึ่งสามารถปรับเรื่องของ Depth Sensor ได้ ทั้งหมดเคลือบด้วย เลนส์ Zeiss นะครับ แบบ T-Star นะครับ ก็เรียกได้ว่ายกมาจากพวกตระกูลกล้อง Compact ของ Sony เลยครับ
สำหรับโหมดแรกนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ นั่นก็คือโหมดของการถ่ายภาพนิ่งปกตินะครับ เราสามารถที่จะใช้เรื่องของการซูมได้นะครับ นี่แต่ว่าการซูมของมันนั้นแต่ละเลนส์มันก็จะมีระยะของมันซูมได้สูงสุดถึง หกจุดสาม เท่า ฉะนั้นเนี่ยก็เลือกเอาดีๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำละลายหลังได้เปลี่ยนเรื่องของอุณหภูมิสีได้นะครับ แล้วก็ สามารถดูเมนูการตั้งค่าต่างๆเนี่ยสามารถดูได้ทั้งหมด แต่ว่าโหมดของ Photograph Pro เนี่ยมันก็จะมีทั้ง auto นะครับ ก็คือเน้นการถ่ายรูปแบบอัตโนมัติ โหมด P โหมดโปรแกรมเรื่องของการตั้งชัตเตอร์ แล้วก็ความสว่างของแสง ความเร็วชัตเตอร์นะครับ โหมดกำหนดเองแล้วก็บันทึกค่าไว้นะครับ ก็จะคล้ายกับโหมด Pro ของกล้องทั่วไปเลย ตัวนี้นี่สามารถถ่าย RAW ไฟล์ได้ แล้วก็ JPEG ได้จากตรงนี้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าคิดว่าอันนี้หมดแล้วยังครับ มันยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีก ได้แก่ตรงนี้ครับ นี่คุณจะเห็นว่ามี สอง แอปนะครับ ขอเริ่มจาก Cinema Pro Cinema Pro นะครับ ถ้าเกิดเครื่องร้อนนะครับ มันก็จะไม่สามารถทำงานได้ มันจะมีลูกเล่นที่แตกต่าง จากโหมดอื่นๆนะครับ อันนี้คือโหมดการถ่ายวิดีโอเลย มันสามารถที่จะกำหนดว่า frame rate เราเอาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะกำหนด look นะครับ ก็คือพวกภาพจะให้เป็นแบบไหนได้ด้วยนะครับ เลนส์ที่ใช้ม่านรับแสงนะครับ ค่า F แล้วก็รวมไปถึงการกำหนด white balance การกำหนด ไอ เอส โอ ความเร็วชัตเตอร์ ระบบโฟกัส เนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูว่า display เนี่ยเราเล็งเป้าตรงไหม แสงที่ให้นั้นมากไปหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกำหนด Library นะครับ เปิดตัวกันสั่นไหมอะไรเงี้ยได้ด้วย เห็นโหมด Pro แบบนี้โอ้ย เยอะไปสำหรับคนใช้ทั่วไปมาดูนี่ครับ เป็นโหมดต่อมาก็คือ Video Pro อันนี้จะเข้าใกล้ความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น จะคล้ายกับตัวของ Photography Video นะครับ นั่นคือเราสามารถที่จะเปิดเป็นระบบ auto นะครับ ให้มันทำงานอัตโนมัติตามใจของมันได้เลยนะครับ เช่นเราจะถ่ายใกล้เงี้ยให้โฟกัสใกล้ๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นแบบ toggle ตรงนี้นะครับ ใช้ในการซูมได้นะครับ แล้วกล้องก็จะปรับเรื่องของการทำงานเองโดยอัตโนมัติ มีกราฟเสียงมาให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีการเตือนว่าไอตัว เนี่ยครับเป็นตัว white balance เนี่ยว่ามันใช้มากไปนะอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะใช้ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้เก็บภาพได้ในแบบ สิบหกต่อเก้า แถมยังมีเมนูนะครับ ตั้งค่าบางอย่างได้ แล้วรวมถึงไฟล์ด้วยนะครับ โดยการถ่ายเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของ โฟร์ เค ฉะนั้นเนี่ย มือถือรุ่นนี้มันเลยให้ความจำเยอะถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นั่นเองครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมราคามันถึงสูงขนาดนี้ด้วย ส่วนกล้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ แต่พูดเลยว่าเบสิกและง่ายๆธรรมดาทั่วไปมากครับ
สำหรับกล้องหน้านะครับของ Sony Xperia Pro-I นะครับ ก็จะมีความละเอียดค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แพ้กับกล้องหลังเลย สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของการปรับโหมดนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเรื่องของสีสันต่างๆได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับเรื่องของการหน่วงเวลา มีเรื่องของแฟลชแล้วก็ขนาดของภาพ แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆนะครับ ที่สามารถจะปรับได้เช่น ตัวของ Beauty Mode นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โดย Beauty Mode นั้นนะเราสามารถที่จะทำให้มันละลายหลังได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับใบหน้าให้เนียนขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็นแบบการสัมผัสว่าแตะปุ๊บ ถ่ายภาพแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกเป็นภาพสะท้อนได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดของมันก็ มีมาให้ระดับหนึ่งและก็ดีใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้จะลองเป็นการซูมวิดีโอนะครับ โดยจะเริ่มจากโหมด photo นะครับ ซึ่ง photo นั้นก็สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นระยะ ศูนย์จุดเจ็ด จนถึง สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือใช้ระยะมุมกว้าง ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นระยะ หนึ่ง นะครับ ก็คือซูมไปได้ถึงแค่ สาม เท่านั้น ระยะสุดท้ายนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ จนถึง หกจุดสาม เท่านั้นครับ สำหรับในฟังก์ชันของ Video Pro นะครับ มันก็จะต้องมีการเลื่อน toggle แบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถจะซูมได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ก็คือใช้เลนส์ตัวสุดท้ายพอดีครับ ส่วนกล้องหน้าของ Sony Xperia Pro-I นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะไม่มีฟีเจอร์อะไรหลังมาให้ แต่ถามว่ามันใช้งานในการถ่ายวิดีโอได้ไหม ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ยังมีระบบการสั่นให้ถึง ห้า แกนนะครับ ก็คือเท่ากับคุณถือแต่มือนั้นโอกาสที่จะนิ่งน้อยเนี่ย มันก็ยังรักษาให้ภาพนั้นมีความนิ่งอยู่ครับ ส่วนในสภาพแสงน้อยไปรับชมกันต่อครับ อันนี้ทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย Sony Xperia Pro-I นะฮะ ในสภาพแสงน้อยด้วยกล้องหน้าของมันนะครับ คือมันก็จะได้แบบนี้คือนี่คือแสงน้อยจริงๆที่ข้างๆเนี่ยไม่มีไฟคือไฟอยู่ตรงตรงนี้ตรงข้างล่างของผมเนี่ยครับ จะค่อนข้างเยอะกว่านั่นเองครับ